สวัสดีครับ วันนี้พี่กันจะมารีวิวตัวละครจากเรื่องวันพีซทุกคนรู้ไหมว่าตัวละครที่พี่กันซื้อมาเนี่ย คือตัวละครอะไร ใช่แล้วครับ ตัวนี้มีชื่อว่าเบนเบคแมน มาจากกลุ่มโจรสลัดผมแดงแชงคูสนั่นเองนะครับ ซึ่งเบนเบคแมนเป็นสมาชิกคนแรกและรองหัวหน้าของกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับ ปัจจุบันมีอายุได้ 50 ปีแล้วครับ ต่อไปไปรับชมโมเดลกัน ไปกันเลย สำหรับตัวผมนะครับ คุณภาพค่อนข้างที่จะโอเคเลย ดูลายกล้ามเนื้อค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ลายของผ้าคลุมนะครับ มีลายรอยยับพวกนี้ครับค่อนข้างที่จะโอเคเลยสำหรับคนที่ชื่นชอบโมเดล และอยากมีโมเดลสวยๆแบบนี้ สามารถสั่งซื้อได้ที่แอปส้ม ราคาไม่เกินพันนะครับ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์และกดติดตาม สวัสดีครับ